คลิปนี้นะครับก็มารีวิวตัว Brawler ใหม่ของเกม Brawl stars นะครับ ชื่อตัวทรังค์นะ เป็นตัวสายแทงนะครับ skill เขานะเป็นตัว skill มดจู่โจมนะครับ จะเป็นหมุนเป็นวงกลมๆ แล้วก็ ปล่อยมดออกมานะ เวลาที่เรายืนใกล้มดเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วยนะครับ ส่วนท่าไม้ตายก็จะหมุนรอบตัวนะ แล้วก็ปล่อยมดไปตามทางเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นจริงเป็นยังไงนะครับ
I'm definitely not a group of ants in a tree.
เวลา โจมตีนะมันจะ เป็นวงวงรอบตัวนะครับแบบ ครั้งแรกนะโจมตีพันเก้าหกสิบแต่พอรอบสองนะครับ เรายืนอยู่บนมดนี่นะกองมด นี่นะครับ แรงเป็นสองพันห้าเลยนะ ก็แรงขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็เวลาเดินบนมดก็จะวิ่งเร็วด้วยนะครับ ถ้าไม้ตายนะ จะเป็นหมุนตัวแล้วก็พุ่งชน
These are pheromones.
รัวเลยนะแบบไม่ได้แบบว่าลดครั้งเดียวเหมือนกับตัว ท่าไม้ตายของตัวหมานะครับ จะแบบโจมตีรัวเลย ก็ถือว่าแรงมากเลยนะ ลองดูกันอีกรอบนะครับ สามพันสามร้อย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 นะ เยอะมาก กองมดนี่มันจะแบบว่าสร้างได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่ามันจะหายไปตามระยะเวลานะ ไม่ได้จำกัดจำนวนนะ สามารถสร้างเต็มพื้นที่แบบนี้ได้เลย แล้วก็เวลาเรายืนบนนี้แล้วก็จะวิ่งเร็วแล้วก็โจมตีแรง ถ้าเราโจมตีตรงขอบนะครับ ขอบวงกลมเนี่ย มันจะแรงแบบ critical เลยนะครับ สามพันหกเลย ปกติสองพันห้าใช่ไหม แต่ขอบสามพันหก เราก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่เล่นง่ายนะ แต่ว่าจะโจมตีไกลไม่ค่อยได้นะครับ เน้นแบบว่า ซุ่มแล้วก็โจมตีระยะใกล้นะ ใครที่อยากได้นะครับ ตอนนี้เขาก็มีเป็นแพ็กเกจขายอยู่นะครับ ตัว เซตนี้ ห้าเก้าเก้า บาทนะ ก็จะมี ได้ทั้งตัวเหรียญทอง ห้าพัน เหรียญ อัญมณี สามร้อย แล้วก็อีโมจิครบเซตนะครับ แล้วก็มีสเปรย์แล้วก็ skin ด้วยนะ ครับ ก็ถือว่า
Sparks in your bars.
โอเคคุ้มอยู่นะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้จะเอาตัวเหรียญสีฟ้าไปแลกนะครับ skin เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
Trunk the Mighty is ready to get fighty.
เปลี่ยนสีเฉยๆนะ พวกเอฟเฟกต์ยังคล้ายๆเดิมนะครับ เน้นตีให้โดนวงนะครับ เวลาเล่น วงกลมขอบนอกนะจะแรงมาก จะไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบว่า โจมตีแบบระยะรอบตัวนะ ตัวนี้มันจะมีแบบระยะขอบด้วยนะครับ ที่เพิ่มความแรง
I am alive.
ลองดูว่าทะลุได้ไหม ทะลุได้แต่ว่าตัวแรกต้องตายก่อน ก็ถือว่าน่าเล่นเลยนะตัวนี้ใครที่แบบ
Off I go.
อยากได้นะก็ไปกดซื้อใน store กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ